วันนี้คุณคุณเบนจะมาเล่าเรื่องวาสนาของนางนางปีโป้โปเต้ออโปเต้โอเคอ่ะแต่คุณเบนเริ่มเลยนะคะ
โปเต้ ก็จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสั้นๆนะพี่แต่จริงๆแล้วมันมีแบบ วีรกรรมของโปเต้อะคือมันมันเยอะมาก แต่ทีนี้เนี่ยจะเล่าแค่เรื่องนี้ที่มันเป็นเป็นเรื่องที่พีคที่สุด
อ่าฮะ อ่า
นะครับเรื่องนี้เนี่ยก็ย้อนกลับไปตอนเบนซ์เรียนอยู่มหาลัย
ค่ะ
นะครับตอนนั้นเนี่ยเบนซ์อยู่ปีหนึ่งที่มหาลัยแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับผม
ค่ะ
นะเบนซ์ได้รู้จักกับเพื่อนคนนี้เนี่ยตอนประถมนิเทศนักศึกษาเพราะว่าอยู่คณะเดียวกัน
อ่าฮะ
นะครับมันชื่อว่าโปเต้นะครับโปเต้เนี่ยจะเป็นเกย์แบบเกย์แบบออกสาวพี่เกย์รับออกสาวนะหน้าตาดีขาวตี๋เลยนะเบนก็รู้จักกับมันก็รู้สึกแบบถูกชะตาพี่
ค่ะ อ๋อ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็เลยขอเฟซขอไลน์อะไรกันเพื่อที่แบบว่าได้ contact เพื่อติดต่อการช่วยเหลือกันอะไรประมาณนี้ครับผมเพราะว่าเป็นเพื่อนคนแรกที่รู้จักกันในรั้วมหาลัยเลย
ค่ะ
นะฮะพอประถมนิเทศเสร็จเนี่ยก็โอเคนัดกันไปทานข้าวไปอะไรก็คุยกันต่างๆนานา
ค่ะ
นะก็คุยกันว่าจะหาหอพักเพราะตอนนั้นเนี่ยเบนยังไม่มีหอพักพอเข้ามาอยู่ในกรุงเทพใหม่ๆนะฮะโปเต้เนี่ยก็เลยแบบว่าชวนไปอยู่ด้วย
อืม
แล้วมันแบบประจวบเหมาะกับแบบที่เรากำลังจะหาหอพักพอดีอะพี่นึกออกปะ
ค่ะ
ก็เลยตกลงกันว่าโอเคจะเป็นรูมเมทกัน
อือฮึ
นะฮะก็ไปอยู่ด้วยกันได้สักพักนึงเนี่ยเบนก็แบบสังเกตเห็นพฤติกรรมของโปเต้เนี่ยคือนางอะชอบออกไปตอนกลางคืนสักประมาณแบบสองสามทุ่มเนี่ยนางก็ออกไป
ค่ะ อือฮึ
สักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนางก็กลับมา
เออ
นะฮะแต่ว่าคือมันแปลกตรงเนี้ยพี่แปลกตรงที่ว่าพอเราถามว่านางไปไหนนางจะบอกว่า เออออกไปหาอะไรกินแถวเนี้ย นะแต่คือแบบ การที่ออกไปหาอะไรกินคือมันไม่จำเป็นที่จะต้อง แต่งตัวแต่งหน้าเซ็ตผมอะไรพี่นึกออกปะ
อ๋อ
นะฮะคือหน้าจะเป๊ะแบบเป๊ะมาก
ก็คือมีการเตรียมตัวก่อนออกไป
นะนาง ใช่
อ่าฮะ
คือ นางออกไปบ่อยเกือบทุกวันอ่ะพี่เราก็เริ่มสงสัยแล้วแล้วก็แบบแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรมากมายเพราะว่าเราก็ไม่ได้สนิทอะไร มากขนาดนั้นนะครับผม
อ่าฮะ
นะอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยนางก็อาบน้ำเตรียมที่จะแบบจะไปอีกแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยบังเอิญว่านางเสียบโทรศัพท์ทิ้งไว้ก็คือชาร์จแบตทิ้งไว้แล้วก็เข้าไปอาบน้ำแล้วแล้วก็คือมันมีเสียงแจ้งเตือนเนี่ยเด้งเข้ามาติ้งติ้งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ อ่าฮะ
ด้วยความที่เราอยากรู้ว่าพูดง่ายๆก็คือแบบ ชอบแบบชอบอยากรู้อยากเห็นนะนะครับผมก็เลย
เออ
ไปกดดู แล้วมันเห็นเป็นแอปส้มพี่
เออ
แต่ว่ามันเข้าไปดูข้อความไม่ได้เพราะว่าแบบหน้าจอมันล็อกอยู่
อ๋อ อ่าฮะ
ทีนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเออนางออกไปทุกคืนอ่ะคือนางไปไหนมันถึงบางอ้อแล้วแบบนางต้องนัดเยแน่ๆเลยประมาณเนี้ย
เออ
ก็ ไม่ได้พูดอะไรทำเป็นแบบไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่ชี้อะไร
ค่ะ
จนวันหนึ่งเนี่ยก็นั่งกินเหล้ากันในในห้องกันสองคนนะครับผมสังสรรค์กันปกติก็คุยกันแบบต่างๆนานาเปิดใจเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยผมคุยกันไปเรื่อยๆด้วยความเมาของเบนซ์ด้วยแล้วก็ด้วยความเมาของโปเต้ด้วย เบนซ์ก็เลยถามว่าเฮ้ย โปเต้แบบ มึงเล่น Hornet เหรออะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
ก็นางก็รู้รู้ นางแบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอะพี่แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย เบนก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่ต้องอายหรอกบอกมาเถอะอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
นะฮะนางก็บอกว่าเออกูเล่น Hornet อย่างนี้แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวกินเสร็จกูก็ต้องออกไปแล้วเพราะว่านัดผู้ชายไว้แต่ว่าแบบวันนี้ขี้เกียจออกมากเลยเพราะว่ามันค่อนข้างเมาอะไรเงี้ย
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
นะนางพูดประมาณว่านางจะขอนัดผู้ชายมาที่ห้อง
อืม
อืมแล้วนี่เบนก็ถามว่าเออถ้านัดที่ห้องแล้วจะให้ไปอยู่ที่ไหน นะด้วย นางก็บอกว่าให้เข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้า
เอ้า
อืมพอถึงเวลาแบบผู้ชายมาจริงๆก็ก็คือเข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าจริงๆ
เราก็เข้าไปอยู่
เข้าไปอยู่จริงๆพี่คือแบบร้อนมากแล้วคือแบบไม่ได้เห็นหน้าผู้ชายไม่ได้อะไรเลย แต่คือได้ยินเสียงทุกอย่าง
เออ
แล้วเราก็จินตนาการไปว่าเฮ้ยมันทำอะไรกันแล้วเสียงเป็นแบบนู้นแบบนี้ที่นึกออกปะ
<chuckles> อ่าฮะ
แล้วคือเสียงผู้ชายคือหล่อมาก
เสียงหล่อ
เสียงหล่อแล้วก็คืออยากเห็นหน้ามาก
ค่ะ
แล้วมันมีจังหวะหนึ่งอ่ะพี่เราก็อยู่เงียบๆเนาะ ก็คือแบบให้ความร่วมมือกับเพื่อนแหละ
มีแอบขำไหมมีแอบขำไหม
นะฮะ ก็เนี่ยกำลังจะเล่าต่อไปเนี่ยพี่จำ
เออเออค่ะต่อเลย
ก็คือ มันมีจังหวะหนึ่งผู้ชายใกล้เสร็จ แล้วผู้ชายก็ประมาณค้างไว้แล้วก็บอกเสียวไหมครับอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ปอเต้เนี่ยก็พูดว่าเสียวครับแต่มันไม่ได้พูดเสียวครับแบบธรรมดานะพี่มันก็ไม่รู้ว่าว่าทำไมมันถึงพูดแบบนั้นมันพูดว่า
ค่ะ
เสียวแบบเสียวรีหูครับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วด้วยจังหวะนั้นคือแบบได้ยินคือแบบ กั้นไม่อยู่เลยพี่ มันหลุดขำออกมาแบบพยายามแบบเอามือตัวเองอะปิดปาก ปิดปากปิดอะไรทุกอย่างคือแบบจะจะช่วยเพื่อนอะแต่มันกั้นไม่อยู่จริงคือมันขำออกมาเลย
อ่าฮะ
พอพอพอเราตั้งสติได้เราก็หยุดขำ แล้วทีนี้เนี่ยเราได้ยินเสียงผู้ชายอะพูดออกมาว่า เฮ้ยเสียงใครอะมีคนอยู่เหรออะไรประมาณเนี้ยผู้ชายตกใจ
อืม อืม
โปเต้เนี่ยมันก็แบบ อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอะแล้วมันก็บอกว่า เสียงสูงมากโปเต้เสียงสูงมากแบบ ไม่ได้ยินนะอะไรแบบคือแบบมีพิรุธสุดๆแบบความว่าไม่ได้ยินนะแต่ผู้ชายบอกมันได้ยินจริงๆเสียงดังมากโปเต้บอกว่าเธออย่าทักนะเพราะว่าตอนคืนเขาไม่ให้ทักคือมันจะโยงเข้าเรื่องผีอะพี่
อ๋อ อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
อืมทีนี้เนี่ยผู้ชายมันก็กลัว ผู้ชายก็ยังไม่ทันเสร็จก็คือกลับบ้านเลย
อืม อ๋อคือยังไม่เน็ตสุดแต่ว่า มันมาได้ยินเสียง
กลับบ้านก่อนเพราะว่าผู้ชายกลัวผี
อ๋อมาได้ยินเสียงเบนซ์ก่อน
ใช่ครับผม
อ๋อ
เนี่ยแล้วพอผู้ชายกลับไปอะโปเต้พอเบนออกมาโปเต้ก็ด่าเบนใหญ่เลยประมาณว่าแบบว่าทำไม ขำออกมานู่นนี่นั่นเบนก็บอกว่า ใครมันจะกั้นกั้นขำไหวพี่นึกออกมาเป็นเป็นพี่สาวพี่สาว
เออ
ขำไหมอะ
เออ มันมันคือคำพูดที่แบบว่าเราไม่เคยในไม่ไม่ไม่เคยได้ยินเขาพูดในชีวิตประจำวัน
ไม่เคย ไม่เคยไม่ว่าจะดูหนัง
<laughs>
เป็นดูก็ดูหนังมาเยอะอยู่เหมือนกันนะก็ไม่เคยได้ยินใครเขาเขาเขาคางแบบนี้พี่นึกออกปะ
อ่าฮะ <laughs>
เออทีนี้เนี่ยโปเต้อะพอเหตุการณ์นี้ผ่านไปอะโปเต้มันก็แบบเริ่มนัดมาบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นแล้วผู้ชายก็คือไม่ซ้ำหน้าพี่
อืม
บ่อยขึ้นแล้วเบนก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเบนก็ต้องไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าบ้างใต้เตียงบ้างระเบียงบ้างอะไรเงี้ยจนมันแบบไม่ไหวแล้วแล้วคือมันเริ่มเยอะไปมันเริ่มไม่โอเคแล้วพูดง่ายๆนะครับผม
อืม อืมฮึ
นะแต่ก็ ไม่ได้พูดอะไรมากมายเพราะว่าก็ยังเห็นเป็นเพื่อนอยู่
อ่า
นะทีนี้เนี่ยวันที่เกิดเรื่องจริงๆวันที่พีคจริงๆมันก็มาถึงพี่
ค่ะ
เหตุการณ์นี้มัน มันเป็นที่มาของชื่อเรื่องนี้เลยคือวาสนานางโปเต้
อืม
คือนางอะนัดผู้ชายมา แล้วก็คือให้เบนซ์อะ ไปแอบเหมือนเดิมก็คือไปแอบอยู่ในตู้เหมือนเดิมแต่ทีนี้เนี้ย
ในตู้อีกแล้ว
เบนซ์แบบเบนซ์ไม่ไปอ่ะเพราะเบนซ์ก็คิดว่าเฮ้ย ฉันก็คือเจ้าของห้องคนนึงอ่ะก็คือเริ่มไม่โอเคแล้วก็คือยังไงก็คือยืนยันแบบไม่ไป
เออ
จะอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จังหวะนั้นเนี่ยคือผู้ชายนางคือมันจะมาถึงแล้ว
เอา
ส่วนตัวเบนซ์อ่ะเบนซ์ดื้อไงเบนซ์ยืนยันเสียงแข็งว่าเบนซ์ไม่ไปเบนซ์จะอยู่ห้อง แล้วไม่ไม่เข้าตู้ไม่เข้าอะไรทั้งนั้น นางก็เลยบอกช่วยหน่อยนะช่วยหน่อยผู้ชายแล้วจังหวะที่ผู้ชายมาถึงแล้วอ่ะพี่
อืม
เวลานั้นเนี่ยมันกระชั้นชิดมากด้วยความที่เราแบบเออ สงสารเพื่อนว่ะช่วยก็ได้วะ
เออไปก็ได้วะ
อะไรเงี้ย อะไรนะครับ
ไปก็ได้วะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออแบบช่วยก็ได้อ่ะ
อ๋อ
แต่เบนบอกว่าทีนี้เนี่ยกูช่วยก็ได้แต่กูไม่เข้าตู้นะเพราะมันร้อน
อืม
อืมนางก็บอก เอาไงดีวะนางก็คิดกับผู้ชายมาถึงแล้วพี่นึกออกปะ
อ่าฮะ
เวลานั้นคือมันแบบกระทันหันมากนางบอกเอางี้แล้วกันถ้ามึงไม่ยอมไปไหนอ่ะมึงไม่ยอมเข้าตู้อ่ะ มึงแกล้งเป็นแบบคนเอ๋อแล้วกันเป็นแบบ
อืม
เด็กออทิสติกเป็นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในห้อง
เอา
แล้วมึงจะเดินไปไหนอะไรก็เรื่องของมึงแต่มึงต้องแกล้งแบบให้เนียนนะเป็นแบบเป็นคนเอ๋ออ่ะ
อ่าฮะ
เออในใจเป็นแบบเอายังไงดีวะกูจะทำได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นพี่เข้าเข้าตู้ดีกว่านะ
จนผู้ชาย อะไรนะครับ
ถ้าเป็นพี่พี่เข้าตู้ดีกว่านะ
เออไม่พี่คือตอนนั้นอะคือในใจเราอะสองจิตสองใจตอนนั้นเป็นอะจะเข้าตู้ดีจะเข้าตู้ดีไหมหรือว่า ในใจหนึ่งก็อยากอยากดูอะ
อ๋อก็คืออยากเห็นแหละ
เออจนผู้ชายนางมาถึงอะโปเต้ก็ลงไปรับ อืมระหว่างที่ลงไปรับเนี่ยเบนก็คิดในใจว่ากูต้องถามให้ได้
อืม
กูต้องคิดแล้วบทบาทกูต้องทำยังไงก็ search หาว่าเด็กออทิสติกเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย จน โปเต้ขึ้นมาไปรับผู้ชายแล้วขึ้นมาเปิดประตูมาเป็นนั่งอยู่ตรงโซฟาก็คือเปิดประตูมาเนี่ยขวามือมันจะเป็นโซฟาซ้ายมือมันจะเป็นเตียง
เออ
เบนนั่งอยู่ตรงโซฟา เบนนั่งแลบลิ้นน้ำลายยืดออกมา
เออ
แล้วอีโปเต้อะมันเปิดเข้ามาแล้วมันขำ จังหวะนั้นอะคือมันก็กั้นขำเนี่ยแล้วเบนก็ขำ
ก็คือนึกไม่ถึงว่าจะเล่นใหญ่ขนาดนี้
ใช่แล้วเบนก็ขำตัวเองเหมือนกันแต่เบนขำอะคือแบบเบนเบนสร้าง feel ให้มันเป็นแบบเออเบนเออจริงๆเบนขำแล้วไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าหนึ่งผู้ชายมันตกใจว่าแบบเฮ้ยมันมีคนอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเขาเป็นอะไรอะไรเงี้ย
เออ
อีโปเต้มันก็ขำแล้วก็บอกว่านี่น้องชายน้องชายเราเองแบบเขาเป็นเอ๋อไม่รู้เรื่องหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
จังหวะนั้นเบนก็หัวเราะอีกแต่เบนก็แบบ อ่าหัวเราะไปใน feel ที่แบบว่าเออเราเป็นคนเอ๋อนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืมพอนางพูดเสร็จนางก็เริ่มกันเลย นะฮะแล้วก็โซฟาเนี่ยมันหันหน้าไปทางเตียงพอดีพี่นึกออกปะ
อ่าฮะ
เบนก็เห็นตั้งแต่แรกจนจบเห็นทั้งหมดก็คือแบบผู้ชายคือหล่อมากพี่หุ่นดีกล้ามใหญ่
อ่าฮะ
แต่คือแบบ
เออ
มองไปมองมาพี่คือมันคุ้นมาก
อืม
คือมันเอ๊ะในใจแบบเฮ้ย ที่เคยเดินผ่านใครแล้วแบบเฮ้ยคุ้นปะ
ค้นๆเหมือนเหมือนเคยเจอเหมือนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรเงี้ยุ ใช่ จนมันเสร็จอะไรเงี้ยก่อนกลับเนี่ย
อือฮึ
เบนก็นั่งอย่างนั้นจนจบอ่ะก่อนผู้ชายกลับผู้ชายมันมานั่งข้างเบนเว้ยแล้วมันก็เอาขนมมาให้บอกพี่ให้นะคือแบบในใจตอนนั้นแบบเฮียสมเพศเอ้ยขอโทษครับคือแบบสมเพศตัวเองมากที่แบบจะมานั่งอะไรอย่างนี้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ไปนั่งดูเขาทำอะไรกัน
ใช่แล้วคือเขาตอนก่อนกลับเขาเอาขนมมาให้พี่นึกออกปะ
ค่ะ
คือแบบเขาก็เชื่อว่าเราเป็นเออจริงๆอ่ะ อืมแล้วจังหวะนั้นเนี่ยหน้าผู้ชายมันมาใกล้เบน
อืม
แล้วคือแบบ เบนถึงบางอ้อเลยอ๋อฉันจำได้แล้วว่าคุณคือใครผู้ชายคนนั้น
อืม
เดี๋ยวเบนจะส่งให้พี่เต๋าดูเขาเป็นนักร้องเป็นดาราคนหนึ่งเลย
ว้ายคุณแม่เอาดี
จริงๆเดี๋ยวจะส่งเดี๋ยวจะส่งแต่พี่เต๋าต้อง ต้องอย่าบอกใครนะอันนี้เรื่องจริง
ๆอย่าบอกใครนะ
อย่าบอกใครนะ
โอเค
แต่นี้บอกไม่ได้จริงๆแล้วคือแบบเบนไม่เคยบอกใครเบนเก็บมาตลอดเบนจะรู้สองคนกับโปเต้เอาจริงๆโปเต้ก็ยังไม่รู้นะที่นัดนัดเยอ่ะคือไม่รู้ว่า
อ๋อก็คือไม่รู้ว่าเขาคือใครแค่รู้ว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
เขาคือใคร แต่เบนน่ะเบนเป็นนักร้องใช่ไหมเบนก็จะรู้แล้วไม่ใช่นักร้องแบบธรรมดาด้วยเขาเป็นนักร้องที่ประกวด ประกวดแบบรายการใหญ่เราได้เป็นศิลปินแล้วอ่ะ
อืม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  อืมอืม
อืมนี่แหละเรื่องของเบนก็คือที่มาของคำว่าวาสนานางโปเต้คือแบบ
อืม
ลึกก็อิจฉานางอยู่เหมือนกัน
หนอก็วาสนานางเนาะนางได้กินดารงดาราศิลปิน
ใช่
แต่ว่าก็วาสนาของคุณเบนเหมือนกันนะที่ได้ไปนั่งเออดูเขากินดารา
เออ เรื่องจริง
<laughs> โอ้ยอันนี้ก็คือว่า คุณเบนเนี่ยก็คือต้องเล่นใหญ่เล่นแบบ สมจริงเพราะไม่งั้นคนนั้นก็คงจะต้องแบบ มีตังหงิดใจแต่
คือตอนที่โปเต้ลงไปรับผู้ชายอ่ะเรายังแบบไม่มั่นใจในตัวเองเลยว่าเราแบบ มันจะเนียนไหมอะไรเงี้ยแต่พอโปเต้ขึ้นมาแล้วเปิดประตูเข้ามาเนี่ยคือมันมีความรู้สึกว่าฉันต้องทำให้ได้อ่ะคือมันแบบสวมบทแบบนักแสดงคนหนึ่งไปเลยอะไรเงี้ย
อืม เออก็คือมัน ครับก็คือมันถึงเวลาแล้วไง
ใช่
เอออุ๊ย อุ๊ยเปิดโลกมากเปิดโลกที่ feel แบบว่า แบบให้นั่งเออดู
อันนี้คือเรื่องจริงแล้วโปเต้ก็มีตัวตนจริง
แรงมาก อุ้ยไม่เคยได้ยินนะเนี่ยเรื่องแบบเนี้ย
ๆไม่เคยเล่าที่ไหนเลยอ่ะ
แต่ว่าคุณโปเต้รู้รู้ใช่ไหมคะว่าจะมาเล่า
ไม่รู้
อ๋อเออไม่เป็นไรหรอก
แต่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าโปเต้ไหน
อ๋อมันมีหลายโปเต้เนาะ
ใช่ครับ
โอเค อุ้ยเปิดโลกมาก
พี่เต๋า
คะ
เบนจะแบบแถมนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ได้เลย
มีเวลาไหม
มีค่ะ
เต็มที่
ก็คือเรื่องที่จะแถมก็คืออันนี้จริงจังนิดนึง
จริงจังนี่คือเป็นเรื่อง feel ไหนอ่ะ
เป็นเรื่องผี
อ่ะมาเข้าโหมดผีที่เราคุ้นเคย
ใช่คือเบนอะเรื่องแรกที่เบนไปเล่าในรายการ The Ghost ไม่ใช่หุ่นยายนะพี่
ใช่ไหมเออเนาะ
เรื่องที่พีคเรื่องที่พีคที่สุดคือ ห้องทางหนีไฟไม่ไม่รู้ว่าพี่เคยเคยฟังบ้างหรือยัง
เอาอย่างนี้มันเคยมันน่าจะเคยฟังแหละแต่ว่าจำไม่ได้เพราะว่าฟังทุกวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบนย้อนไปให้นิดนึงแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
คือแฟนเบนอะ เขาร้องเพลงอยู่ที่แถวปิ่นเกล้า
อือหือ
แล้วทีนี้เนี่ยเบนกับแฟนอะพักอยู่ที่คอนโดแถวมีนบุรีพี่มันก็แบบไกลกันมากอะปิ่นเกล้ากับมีนบุรีอะกว่าจะมาถึงอะแล้วตอนนั้นเราไม่มีรถยนต์เราเราขี่มอเตอร์ไซค์อะ เออกว่าจะไปทำงานมันเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าพี่นึกออกปะ
อ่าฮะ
เราก็เลยตัดสินใจกันย้ายหออะอันนี้คือเล่าคร่าวๆนะครับพี่เต๋า ย้ายหอไปอยู่แถว อ่าปิ่นเกล้า
อ๋อจำได้แล้วที่ห้องมันจะเป็นห้องที่ไม่เหมือนห้องอะไรเลย
เออ ที่ลงบันไดมาแล้วเป็นชั้นลอยเป็นห้องตรงตรงตรง ถ้าจะเข้าห้องเนี่ยคือต้องเปิดทางหนีไฟออกไปแล้วก็เดินลงบันไดตรงทางหนีไฟมันจะมืดมืดพี่นึกออกปะ
อ่าจำได้แล้ว ค่ะจำได้แล้ว
อืมแล้วเปิดเข้าไปห้องอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วคือสรุปคือมันเป็นห้องดูเพล็กที่เป็นสองชั้นเป็นห้องสองคอนโดสองชั้นแล้วแบบเดินทะลุหากันได้
อือฮึ
อืมแต่แต่ว่าเขาแบบปิดทึบไม่ให้เดินไปหากันแล้วเพราะว่าข้างบนก็คือมีคนตายผูกคอตาย
อ่าฮะ
ส่วนข้างล่างก็จะมีคนตายเหมือนกันแต่เนี้ยเบนไปอยู่ ทีเนี้ยเหตุการณ์เนี่ย
อ่า
มันเกิดขึ้นหลังจากที่เบนไปเล่าในรายการ The Ghost
อือฮึ
พอเป็นเล่าเสร็จปุ๊บเนี่ยห้องทางหนีไฟเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เผื่อถ้าเกิดว่าคนไหนที่ยังไม่เคยฟังก็เข้าไปฟังได้นะครับห้องทางหนีไฟ The Ghost
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็มาฟังต่อมันก็จะเป็นเรื่องต่อเนื่องกัน
ค่ะ
คือหลังจากที่เบนไปเล่าเนี่ยได้สักประมาณ อืมสองสามวันพี่
ค่ะ
มันมีคนติดต่อมาว่าคุณเบนครับ ห้องที่คุณเบนเจอใช่ที่นี่ที่นี่ที่นี่ไหมครับแล้วคือแบบ พูดมาคือตรงเป๊ะมากแต่เบนก็ไม่กล้าตอบเขาว่ามันใช่เพราะว่ามันมันมันเป็นกฎของของทางเดอะโกสนะครับผม
อืม
เบนก็ไม่กล้าตอบอืม เอ่อเขาก็เลยส่งรูปมาให้ดูว่าใช่ห้องนี้ไหม สรุปคือใช่
อืม
เป็นห้องนี้คือเขาถ่ายมาหมดเลยเขาบอกว่าเนี่ย หลังจากที่คุณเบนอยู่อ่ะสี่ปีที่แล้วอ่ะ คือน้องชายเขามาอยู่น้องชายเขาเป็นเป็นอ่าเป็น แอล จี บี ที นั่นแหละนะครับมาอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วคือเขาเหมือนเขาอกหัก เขาแบบฆ่าตัวตายอยู่ในนั้นอ่ะ
อีกเหรอ
อีกหลังจากที่เบนอยู่
อ๋อ
คือฆ่าตัวตายอยู่ในนั้นเหมือนกินยากินอะไรอย่างเงี้ยเป็นข่าวดังเลยอันนี้เบนก็เพิ่งรู้เหมือนกันแล้วทีเนี้ยเขาก็ถ่ายรูปให้ดูเหตุการณ์นู่นนี่นั่นเออมันใช่จริงๆอ่ะแล้วไอ้สติกเกอร์ที่เราเคยติดไว้มันก็มีอยู่ในรูปภาพเขาอ่ะ
ค่ะ อ๋อ อ่าฮะ
อืมเขาบอกว่าวันที่ไปเก็บของเขาก็เก็บของออกมาแล้วหลังจากนั้นก็คือห้องนั้นก็คือปิดตายไปเลย
ค่ะ
เหมือนกับว่าใครไปอยู่แล้วแบบมันเป็นอาถรรพ์ที่ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ตลอดเขาเลยปิดแล้วทีเนี้ยเบนไปเบนไปอ่ะเบนอยู่ไม่ถึงเดือนไงเบนก็เลยกลับมาคิดว่าเอ้ยถ้ากูอยู่ถึงเดือนเนี่ย มันจะเกิดอะไรกับ กับเบนกับแฟนเบนหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
อือฮึ
อืมแค่นั้นแหละที่
อ๋อ มันก็อาจจะเป็น feel แบบ จะว่าถ้ามองไปอีกหนึ่งก็อาจจะเป็นแบบเรื่องตัวตายตัวแทนไหม
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เนาะก็อาจจะเป็นไปได้หรือว่ามันก็จะมีแบบ feel แบบเขาเรียกว่าไงมันเป็น feel แบบดึงดูดกันอะแบบพลังงานเดียวกันมันดึงดูดกันก็เลยพาไปในสู่จุดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือน feel แบบโค้งร้อยศพอะไรอย่างเงี้ย ใครก็ไปตายที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
ก็อาจจะเป็นแบบนั้น
ครับแต่โชคดีไงที่เราออกมาก่อน
อืม เนาะ แต่แต่จำได้ว่าฟังนานแล้วตอนตอนนั้นน่ะไม่ไม่แน่ใจว่ารู้หรือเปล่าว่าเป็นคุณเบนซ์แต่แต่ที่มารู้ที่ว่าเป็นคุณเบนซ์น่ะคือเรื่องหุ่นยาย
คุณยาย
เพราะว่ามันมีแบบจำได้เลยว่าเป็นหุ่นอะใส่วิกฟาร่าไงมันมันก็เลยประทับใจมันก็เลยแบบทัดใจ
ใช่
<laughs> เออ อุ้ยคุณเบนเล่าเรื่องสนุกมาก
ครับ อืมขอบคุณครับ
ก็เนาะเขามีประสบการณ์
ได้อยู่ใช่ไหมพี่
<laughs> ได้มากไม่ใช่ได้อยู่
ถ้ามีโอกาสอยากไปเล่าอีกนะ
โอ้ ได้เลยแต่
มันสามารถไปเล่าซ้ำได้ไหมอะเพราะมันมีหลายเรื่องอยากเล่ามากเลยอะ
เราได้เดี๋ยวกลัวเขาอยากให้เราซ้ำเลย
โอเค
โอเค
ได้ครับ
แล้วแล้วตอนนี้คุณเบนทำอะไรอยู่คะ
ก็ขายของตามเรื่องตามราวครับผม
ตามเรื่องตามราวอ่ะงั้นก็ให้คุณเบนฝากร้านหรือว่าฝากช่องทางต่างๆได้เลย
อ๋อได้ครับก็ชื่อเฟซเมื่อก่อนเบนไลฟ์ในในเพจเป็นเพจของเบนเอง
ค่ะ
ก็สร้างมาประมาณหกปีแล้วแล้วทีเนี้ยด้วย character ของเบนที่เบนจะต้องใส่นมไลฟ์ไม่ไม่รู้พี่เต๋าเคยเข้าไปดูหรือเปล่า
เคยเห็นเคยเห็น
เออใส่นมไลฟ์แล้วเบนสร้างมาจากคนดูแบบสองสามคนอ่ะมันกลายมาเป็นพันสองพันสามพัน
ค่ะ อือหือ
มันมากสุดก็คือสามพันห้าร้อยคนแล้วทีเนี้ยด้วยความที่เราอ่ะใส่นม
อืม
แล้วก็พูดคำหยาบมันเป็นสไตล์ของการขายอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่
มันก็เลยโดน มันปิว
ก็เลยปิวเลย
ทีนี้เนี่ยก็เลยกลับมาขายในใน Facebook ตัวเองเนี่ยได้ประมาณสองสองปีกว่าๆนะชื่อเฟซว่าจักรชัยโภคสมบัติภาษาไทยเลยครับ
ค่ะ จักรชัยโภคสมบัติอาฮะ
จักรชัยโภคสมบัติก็คือเบนจะขายเป็นชุดอ่าเป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมผู้หญิง
อืม
นะครับก็จะเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์นอกแบรนด์เวียดนามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมราคาย่อมเยาแล้วก็จะเป็นงานอ่าสไตล์
ค่ะ
grand opening อ่าจะเป็นออกงานแนว luxury อะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อเลิศอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเสร็จคุยกับพี่เต๋าเสร็จเลยก็ขึ้นไลน์แหละ
อ๋ออุ๊ยแปลว่าได้เวลาหรือว่า ยังไงปกติก็ไลฟ์ดึกแบบนี้เหรอ
ไม่ครับ มันไม่ fix ไม่ fix เวลา
อ๋อโอเค
ใช่ครับ
โอเคค่ะงั้นก็ ต้องรีบวางสายแต่ก่อนก่อนที่จะวางสายก็ขอบคุณคุณเบนนะคะที่มาประเดิมให้แบบว่าภาษาอีสานเขาเรียกว่าแหกแหกมันมัน
ครับ ขอบคุณเช่นกันนะครับพี่เต๋า
ค่ะขอให้คุณเบน
ขอให้ปังๆเหมือนกัน
ปังๆเช่นกันเพราะว่านี่ก็ติดตามเห็นตั้งแต่ไลฟ์สดไลฟ์สดอ่าอันก่อนที่ว่าใส่เสื้อนมแล้วก็มาเป็นมาอยู่วงศิลปินภูไทยในช่วงหนึ่งเนาะแล้วก็กลับ
ครับ อ๋อใช่ใช่ครับ
กลับไปไปทำ ธุรกิจ ค่ะก็
ใช่ครับ
ขอบคุณมากๆครับ <laughs> คือตื่นเต้นเหมือนเดิมไม่รู้จะพูดอะไร
ครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ